ส่วนบรรยากาศตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรียังคงมีชาวเมียนมามาชุมนุมประท้วงทางการไทยเพื่อคัดค้านผลการตัดสินประหารชีวิตแรงงานชาวเมียนมาในคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวอังกฤษที่เกาะเต่าค่ะ ชาวเมียนมาหลายร้อยคนยังคงชุมนุมประท้วงทางการไทยบริเวณจุดผ่านแดนชั่วคราวด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยต่อคำตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาชาวเมียนมาสองคนที่ก่อเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่จากทั้งสองประเทศเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยล่าสุดได้สลายการชุมนุมไปแล้วเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังคงห้ามคนไทยเดินทางข้ามไปยังฝั่งเมียนมาเป็นวันที่สามเนื่องจากยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ขณะที่ชาวเมียนมายังสามารถข้ามฝั่งมายังฝั่งไทยได้ตามปกติ ส่วนบรรยากาศภายในตัวเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังคงอยู่ในภาวะปกติไม่มีการรวมตัวหรือว่ารวมกลุ่มเคลื่อนไหวแต่อย่างใด ขณะที่ในซีทูมอง ชาวเมียนมาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมระบุว่าตัวเองไม่ได้เป็นแกนนำประท้วง และการชุมนุมครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองตามที่มีผู้พยายามเชื่อมโยงให้เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองเก่าของไทย แต่ว่าที่ชาวเมียนมาบางส่วนไปชุมนุมเราเห็นว่าผู้ต้องหาถูกลงโทษไม่เป็นธรรมจึงต้องการให้ทบทวนและขอให้เกิดความยุติธรรม ขณะเดียวกันที่จังหวัดตากด่านพรมแดนไทยเมียนมาบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดยังคงเปิดตามปกติแม้ว่าเมื่อวานจะมีชาวเมียนมาประมาณห้าสิบคนชุมนุมประท้วง เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลไทย แหล่งข่าวแจ้งว่าก่อนหน้านี้ทางการเมียนมาได้ทำความเข้าใจกับชาวเมียนมาแล้วว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของไทยแต่ก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดการชุมนุมประท้วงขึ้นมาอีก ส่วนที่จังหวัดระนองชาวไทยและเมียนมายังคงเดินทางข้ามฝั่งระหว่างจังหวัดระนองกับจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาตามปกติโดยด่านตรวจคนเข้าเมืองทั้งสี่ด่านของจังหวัดระนองพบว่ามีชาวไทยและนักท่องเที่ยวรอยื่นเอกสารเพื่อข้ามพรมแดนไปยังเมียนมาเป็นจำนวนมากค่ะ